สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้องมื้อนี้สิได้จัดส่ง ข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงน้อยพร้อมช่วงเช้านี่สิส่งสิจัดใส่กล่อง6กล่องเด้อครับพี่น้องที่เพิ่นสั่งมาเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้เบิ่งสิผมสิไล่เบิ่งรายชื่อให้ฟังครับ มีผู้ใดแน่ คันอยู่ภาคอีสานเฮานี่ก็ย่างซ้ายอีหลีก็บ่เกินมื้อฮื้อเด้อครับคันบ่ผิดพลาดแต่ว่าปกติธรรมดาฮอดมื้ออื่นครับทุกรายครับ ฮอดมื้ออื่นหมดทุกคนครับของนี่แต่ว่ามันอาจสิตกค้างอยู่ปลายทางเด้อ อันนี้ข่าเกษตรแดงน้อยครับพิเศษ มีพอหวัดดีพี่น้องเขาเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับว้าว
หวัดดีครับผมโอ้ยบ่หาทนงเสียก็งามครับพี่น้อง
ว่างนี่ว่าง
คนมีค่า อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงน้อยอันนี้อยู่สวนนี่เลยเนาะพ่อเนาะสวนนี่ครับ
แม่นครับ
สวนนี่ครับนี่ครับเบิ่งนี่แต่ละกอเบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง
พร้อมปลูก
ครับ
ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับไปหอดก็ขุดลงหลุมเลยพร้อมปลูกแล้ว
อ๋อ ครับผมอันนี้คือของคุณสมรเด้อครับพี่น้องของคุณสมรรัตนชัยครับ
พร้อมปลูก
ตำบลพระธาตุวังพวนอำเภอเมืองหนองคายครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ
ตกแต่งอย่างดี ขอพร้อมปลูกเลยมีปัญหา
ครับ ได้จักก่อครับ ได้จักหลุมเนี่ย
40
40เด้อครับไอ้
30 40เลย
นี่ครับ40เต็มกล่องเต็มลัง
พยายามแต่งให้มันเนียนๆมันจะเบิดหลายนะครับ
ครับกล่องเบอร์หนึ่งกล่องใหญ่ที่สุดคือกล่องนี้เห็นบ่พอ
แม่ครับแม่ครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยเนาะกล่องใหญ่ที่สุดที่บรรจุใส่คานี่ครับพี่น้อง แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับพี่น้องค่าส่งนี่แพงกว่าค่าเกษตรยังไงเด้อครับพี่น้องมันหนักครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้นับก่อเด้อพี่น้องบ่ได้นับก่อบ่ได้นับก่อขายบ่แม่นว่าบ่เต็มกล่องก็สิเอาซ้ำนั้นเด้อครับคือว่าบรรจุให้เต็มกล่อง40ขึ้นอยู่แล้วครับบางคนก็ได้42
มันจูหลาย
43 44แล้วแต่ คันก่อน้อยก่อใหญ่เพราะว่าเฮาสิหักไปตามรายมันบ่ว่า
แม่นแม่นแม่น
หักไปตามรายของมันจังซี่ครับนี่คือจังซี่ครับ บ่แม่นว่าสิมาหักมุนหักมีให้มันก่อน้อยๆเด้ครับไปตามรายตามเส้นของเพิ่นครับ ครับ
รับประกันคุณภาพติดแน่นอน
รับประกันคุณภาพติด 1,000% ครับ 1,000% ทางติดครับ อันนี้ของ ข่าแดงน้อยของคุณสมรด้วยครับสมรรัตนชัยด้วยครับบ้านว่างเทียมพุ่นละครับพระธาตุ ตำบลพระธาตุปังพ่วนเนาะครับเพื่อเมืองหนองคายอันนี้เพิ่นโอนเงินให้แล้ว โอนตั้งเมื่อวานนะครับโทรมาเอาปุ๊บเพิ่นก็โอนปั๊บเลยแหละครับ ก็ คือว่าจัดส่งข่ามันกันขาดในจักหน่อยแต่ว่าก็บ่เกินว่าโทรมามื้อวานยามมื้อแลงจังซี่ก็อาจสิส่งมื้อนี้เพราะว่าส่งมันก็บ่ทันเพราะต้องขุดเลยครับเพราะว่าคันมีออเดอร์เฮาต้องขุดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาสิบ่เอาขึ้นมาตกค้างไว้
บอก
เพราะว่ามันจังสิบ่แห้ง มันจังสิสดชื่นตลอดครับ แล้วพลาสติกเฮาก็สิบ่รองเด้อครับเพราะหยังบ่สิบ่ให้มันอับ ถ้านี่เฮาเอาลงไปมันก็ติดปั๊บเลยครับแต่งหากแต่งหยังไปซะก่อน ตัวนี้ก็คือข่าเกษตรแดงใหญ่ครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ แดงใหญ่ของ คุณวนาชาธัญญารักษ์ครับ อันนี้ก็อยู่บ้านนาหยาดนะครับตำบลสามเผ่าอำเภอเมืองอุดรคือกันครับอำเภอเมืองอุดรเด้อครับอันนี้สองกล่องสองกล่องสองกล่องนี่เฮาก็บรรจุใส่กล่องให้นี่ครับ มีสองกล่อง ครับ กับว่าท่านได้พ่อหรอกครับว่าท่านได้ออกมาอีกอยู่ครับค่าก็ได้แต่ว่าอันใส่กล่องแล้วก็มีไปแล้วครับ ใส่กล่องแล้วก็มีครับอันนี้คือของนี่เนาะนี่เนาะของอันวนาชานี่ครับวนาชาท่านย่ารักนี่ครับนี่ครับของนี่แล้วของสองกล่องนี่ครับเต็มแล้ว ในกล่องละจักก่อนแล้วพ่อนี่พ่อ
กล่องละ28กว่า
กล่องละ28เต็มที่เลยนะครับพี่น้อง
เต็มที่ด้วย
กล่องละ28ครับใส่หลายกว่านั้นก็อยากให้หลายกว่านั้นแต่ว่ามันใส่บ่ได้ครับ มันใส่บ่ได้คือว่าเฮาบ่ได้นับก่อใส่ได้ครับเฮาคือว่าเอาบรรจุให้เต็มเลยครับบาง ถ้ามันเกิดว่าก่อน้อยจังซี่มันก็ได้หลายเด้อครับ ไปล่ามตามไร่ตามเส้น
บางทีแยกให้เป็นกอใหญ่หลายกับมันจุบ่หลาย
คันเขาให้แยกมัน คือว่าบ่อยากแยกน้อยครับอยากแยกให้มันใหญ่ๆไปตามเส้นของมันเลยมันจังติดง่ายก่อใหญ่ไว้ครับพี่น้อง
แม่ไม่แยก ตัวของนัวเพิ่นก็เลยเอาเบิด
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
กอใหญ่
สองกอนี่คือของคุณวนาชาเนาะครับเนาะ บัดนี้ของคุณสิรินภาอ๋อสิรินภาก็คือตัวนี้นะครับเด้อนี่ตัวนี้ท่านใส่กล่องอยู่ครับนี่ สิรินภาสิงห์พรชัยนี่ครับอยู่อันนี้เชียงดาวนะครับอยู่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่โอนแล้วเด้อนี่ครับอันนี้เพิ่นโอนเงินแล้ว ของคุณวนาชาก็โอนแล้วครับ 2,000 กับอัน ของสิรินภาเชียงใหม่เชียงดาวนี่ก็คือโอนแล้วครับโอนแล้วขอบคุณมากๆแล้วครับพี่รอรับของได้เลยนะครับรอรับสายเพิ่น รอรับสายของไอ้ไรเดอร์ของเคอรี่ครับเพิ่น รอรับสายเพิ่นเลยครับ ของคุณอุดมกันทรักษ์ก็อยู่ตัวนี้นะครับ สาวสวยนี่ครับอุดมสอนอาจ สองกอโอ้สองลัง สองลังว่าเป็นสองกอว่าอันนี้ให้พิเศษที่กันละครับให้เต็มเล่ผมอยากแบกไปส่งพร้อมพุ่นละคนผู้นี้ <laughs> เรื่องใส่แล้วไงพ่อต้องแบกไปส่งพร้อมนะพ่อเนาะ
ใกล้จะไปตรงนี้แล้ว
นี่ครับงามๆครับพี่น้องอันที่ไล่บ่ให้เด้ครับนี่เบิ่งก่อเด้ครับ นี่คือก่อ แต่ละก่อสิเป็นจังซี่ครับอันนี้ลงเอาลงขึ้นติดปั๊บเลยนะครับ นี่ครับบางกอเด้อครับบางกอก็สิมันไปตามเส้นของมันคือเบิ่งผลเสียเบิ่ง บางกอบ่แม่นว่าสิเอาสองลำสองลำบ่แม่นเด้อครับตามเส้นคือจังตัวนี้ครับห้าลำเด้อครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งดีๆครับสิมีห้าลำ ห้าลำจังซี่ก็ตามเส้นของเพิ่น แยกก็นี่ก็ได้ครับแยกออกอีกคันอยากได้หลายๆก่อมันบ่แม่นเด้ครับบัดนี้มันนั่นใหญ่นั่นแท่งนอนั่นก่อใหญ่เด้ครับบัดนี้เฮาอยากเอาไปติดแล้วก็เดือน2เดือนนี้เป็นกกเป็นกอไปโลดครับกอง่ายๆโลดครับ กันสิแท่งนอขายจังสิ3-4 เดือนก็ได้แท่งนอขายได้แล้วครับเพียงแต่ว่ากันเฮาอยากเอาไว้เป็นสายพันธุ์อีกเฮาก็จงไว้จัก8 เดือนให้อายุมันครบซะก่อนครับพี่น้อง ครับ เอาละครับ นี่ครับ บาทนี้ผมสิพาไปเบิ่งอัน ค่า2 เดือน2 เดือนก็10 มื้อได้ครับพี่น้องครับลงไปเบิ่งค่าเกษตรแดงน้อยน้ำเบิ่งค่าเกษตรแดงน้อยช่วงนี้แห้งแตกง่ายโอแตกงามได้ง่าย ครับนี่คือเป็นค่าเกษตรแดงใหญ่หรือแดงน้อย ครับ แดงน้อยนี่ก็อายุ ปีกว่านี่ อันที่เป็นห้อยอยู่นี่ก็เพิ่นมาขุดเอาเด้ครับมาขุดเอาไปเป็นพันธุ์สายพันธุ์ครับ แต่ว่าบางหลุมก็ขุดใส่กล่องให้เพิ่นค่าเกษตรแดงน้อย เพิ่นก็ต้องการหลายอยู่ นี่ครับคือจังสิ เป็นแถวไปนี่ก็คือค่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หลุมนี่ก็คือเพิ่นเอารถมาใส่เอาเลยครับนี่ ครับพูดแล้วครับ บ่มีก่อคำว่าบ่งามครับพี่น้องมันสมไอ้มัน ซ้ำกันไปหมดจักอันใดงามจักอันใดบ่งามอันบ่งามบ่มีครับมีแต่ก่องามๆก่อใหญ่ๆฮอดบ่ได้เลือกครับ ขุดไปเลยซ้ำกันไปเลยครับคันจะเอาเป็นก่อจังซี่ครับพี่น้อง พูดแล้วครับ ถัดออกมานี่ก็สิแม่นนี่ครับ ค่า2 เดือนครับ10 มื้อ ให้ว่า70 มื้อซะไป พอเปียงเพิ่นนั่น เพิ่นได้เขียนไว้อยู่ว่าปลูกมื้อใดมื้อใดนี่ครับนี่ครับแต่ว่ามันอยากหกจังหน่อยเพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีเวลา หญ้านี่มันก็บ่แม่นศัตรูของพืชนี่คือค่าเกษตรอย่างใหญ่เด้อพี่น้อง เกษตรอย่างใหญ่ อายุ70 มื้อครับ70 มื้อก็2 เดือนนั่นแหละครับ2 เดือนกว่าๆถ้าเป็นค่าแนวอื่นนี่มันติดสะดวกเลยครับ อันนี้คือลำเก่าเด้อครับลำที่เป็นกอออกมาจังซี่ก็มันก็สิเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งมันก็แทงหน่อมาใหม่นี่ครับมีแต่หน่อใหม่เด้อครับพี่น้องนี่ พูดแล้วครับ มีแต่หน่อใหม่เด้อครับขึ้นมานี่ พูดแล้วครับ นี่ก็100 กว่า100 กว่าก่อ100 กว่าหลุม ครับความสูงก็เสมอกันไปหมดครับ นี่แหละครับผลที่เฮาเอาค่าที่สมบูรณ์แบบอายุ8 ขวบขึ้นอายุ8 เดือนขึ้นไปมาปลูก กับอันนึงเฮาคัดอย่างดีเฮาหักเป็นสายเป็นสายของมันว่าเวลาเฮาลงหลุมเนี่ยคือมันสิติดง่ายครับสิบ่มีปัญหามันมาสิเหี่ยวสิแห้งลงเอาลงดินแล้วบ่ติดจักเที่ยติดก็ติดช้าจังซี่ก็ยากเด้อครับสิใหญ่เป็นก่อบัดนี้ อันนี้คือความ พร้อมนี่ก็คือจังผมบ่อยากให้พี่น้องเอาไปแยกกออีกจังซี่ครับมันคือหน่อยกอว่าแม่นเด้อครับหน่อยกอกระสร้างมันเป็นกอมาแล้วมันเป็นสายของมันมาแล้ว กอมัน บางกอจังซี่มันก็4 ลำ 5 ลำก็มีเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นกอน้อยเด้ ครับ เป็นสี่ห้าลำก็มี บางกอตามสายของมันก็มีสองลำก็มี น้อยใหญ่กะสร้างมัน บรรจุใส่กล่องเฮาสิบ่นับกอได้ครับพี่น้องเฮาสิบ่นับหลุม เฮาสิเอาบรรจุให้เต็มกล่องไปเลยได้เท่าใดก็แล้วแต่พี่น้องได้หลายเท่าใดก็ยังดีนะพี่น้องครับ หนักก็บ่เป็นหยังค่าส่งแพงขึ้นไปแน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับคือว่าทางเฮาอยากให้พี่น้องได้ใช้นั่นได้ปันแบ่งปันให้พี่น้อง ครับ ก็บ่แม่นว่าสิขายเอาแต่เงินหรอกครับกับบริการหลังขายพร้อมกันผู้ใดมีปัญหาก็โทรมาหาพ่อแปลงก็ได้ครับพี่น้องเราให้คำปรึกษาได้หมดสำหรับเลี้ยงข่านี่ครับ พ่อใหญ่สอท่อแปลงครับพอสอท่อแปลงเฮานี่ ครับ งามเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามก็ได้ครับ